ดอกงามๆพี่น้อง กอแดงครับผม ครับผม งามๆครับ หมานอีกแล้วครับผม ดอกงามๆครับ เก็บครับผม อู้ หักขาหนังโป๊ะดอกพี่น้อง ดอกงามหลาย สวยๆครับผม ดอกนี้แห้งงามพี่น้อง อู้งามครับ อีกดอกสวยๆครับผม โกได้แกงหวานอีกแล้วครับ หน้าแหลครับ หรือว่าหลังแหลครับผม ดอกหน่อยเพิ่นครับ โกอีกแล้วครับ ใส่ถุงมือพี่น้อง ปวกกัดมือครับผม มดลีนกระตอดพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง ดอกนี้ครับผม ขายาวครับ ขาเป็นขาครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับผม ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 4 สิงหาคม 2567 ครับ มื้อนี้พ่อบอมเต๊ะก็เดินทางเข้าป่าคือเก่าแล้วครับ มาหาเห็ดบ้านหนองจองฮ่องไฮครับผมตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นกับพ่อบอมเต๊ะมั้งครับว่าสิหมานเห็ดหยังมื้อนี้ ไปครับผม แรกแหกหมานครับผม มาแต่ดึกแน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ตี 3 ตี 4 แล้วพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ยังขาวๆอยู่ ดอกงามๆพี่น้อง กอแดงครับผม โอ้ย ดอกนี้แมงกินพี่น้อง ครับผม เห็ดหลังแหล่ครับตัวนี้ โอ้ เห็ดหลังแหล่กำลังออกเลยพี่น้อง แต่ว่าแมงกินไปครึ่งหนึ่งครับผม อีกดอกงามๆครับผม โอ้ พี่น้อง ดอกนี้ <laughs> เหลือครึ่งหนึ่งครับผม อีกดอกครับผม นี่ครับ ดึงขาดังกวากหรอกพี่น้อง ดอกงามหลาย ดอกนี้ยังเหลืองๆอยู่ครับ อุ้ย สองดอกพี่น้อง เอาดอกใหญ่เพิ่นครับ ดอกน้อยปกไว้ครับผม มานี่แหละครับ เห็ดกอห่มนี่ดอกค่อยแดงปานใดพี่น้อง ดอกมันจะออกสีเหลืองๆนี่ครับผม นี่ดอกหนึ่งเกือบเหยียบครับ บางทีพี่น้อง นี่ครับผม เพื่อนที่ดีครับผม ครับ ห่างอยู่ 3-4 โลครับจังเห็น งามๆครับ อุ้ยดอกนี้พี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาเคลียร์หลุมครับ ไหนต้องไปแง่งเลย เพิ่นบ่เห็นครับผม หมานอีกแล้วครับผม ดอกงามๆครับ อีกดอกสวยๆครับผม กำลังพ่นขี้ดินครับ งามๆครับผม อีกสองดอกงามๆพี่น้อง อุ้ยครับ งามครับ สองดอกนี่ครับ นี่เนาะ งามครับ อุ้ย สามพี่น้อง สาม อุ้ย สามดอกครับผม งามๆครับ เก็บครับผม อู้ อาขาหนังโป๊ะเลยพี่น้อง ดอกงามหลาย สวยๆครับผม ดอกนี้แห้งงามพี่น้อง อู้ย งามครับ สองดอกงามๆครับผม สวยๆครับ นี่ของเขาปลูกไว้ ใช่แล้วนี่ เออ นั่นดิ ใหญ่อยู่ตัวละ
ใหญ่อยู่
เออ ให้น้องหูไป แต่ว่าเขาเคลียร์อยู่เลยคนหน่อย
เคลียร์
นี่
มันหุบใหญ่ตัว
นี่ดอก ดอกนึงเขาปลูก
ตัวนี้มันเนาะ
ตัวบ่เห็นจักเทื่อบ่
บ่เคยมา
นี่ อู้ พี่น้อง เหยียบดังปุ๊เลยพี่น้อง แตกเลยครับผม อีกดอกสวยๆครับผม ก็ได้แกงหวานอีกแล้วครับ ดอกครับผม เห็ดกอคือเก่าครับ อีกดอกสวยๆครับผม อีกดอกแล้วครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม อยู่ในใบตองครับ สวยๆเลยครับ หลังเหล่ครับผม แมงกินเบิดไปครึ่งหนึ่งพี่น้อง หลังแหล่ครับ หลังแหล่หลังเขียวครับผม หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ หลังแหล่ครับผม ว่าหน้าแหล่ครับ อีกสองดอกครับ กำลังดอกงามๆครับผม สวยๆครับ อีกครับผม สองดอกงามๆครับ กำลังจูมครับผม สวยๆครับ อีกดอกครับผม นี่ครับ ที่ดอกงามเลยพี่น้อง
ครับผม
หน้าแหล่ครับ หรือว่าหลังแหล่ครับผม ขาลายครับ ดอกน้อยเพิ่นครับ หลังแหล่น้อยครับ บางคนเพิ่นเอิ้นเห็ดหน้าหวานพี่น้อง ก่ออีกแล้วครับ ใส่ถุงมือพี่น้อง ปวกกัดมือครับผม มดลีนกระตอดพี่น้อง แดงหลังซ้ำครับผม อู้ยพี่น้อง ปวกครับผม กัดผมหันครับผม หลายครับปวก บ่ใส่ถุงมือก็บ่ได้ครับผม ปวกกัดขนาดครับผม ครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับผม ลุ้นตอนแจ้งครับผม แดงด่างครับผม หลังชมพูครับผม สองดอกครับผม ก่อแดงแกงหวานพี่น้อง สองดอกครับ สวยๆครับผม อุ้ยพี่น้อง ดอกนี้ครับผม ขายาวครับ ขาเป็นขาครับผม ดอกครับ อุ้ย จิ้มแล้วปุดเลยพี่น้อง ขามันอยู่เลิก ดอกนี้บ่ทันใหญ่พี่น้อง แต่ว่าก็จ่งบ่ได้ครับ ปกไว้บ่ได้ก็บ่ได้เก็บครับ อื่นมาก็เสีย อีกดอกครับผม น้อยๆครับผม หลังแหล่หาหวานพี่น้อง จูงงามขนาดพี่น้อง โอ้ครับผม แดงหลังส่ำครับผม ดอกครับ อีกดอกครับผม งามครับ เอ้า เห็ดขาวดินพี่น้อง เก็บเห็ดขาวดินครับ งามอยู่ครับ
มันหวาน
อีกดอกครับ
แกงหอมหวานแซ่บอร่อย น้ำแดงจริงๆ ครับพี่น้อง
หลังแหล่ครับผม ดอกนี้เฒ่าครับ หลังแหล่ครับผม หน้าแหล่งามๆ ครับ อีกดอกครับผม เก็บเห็ดผู้เดียวก็จักสิว่าจังได๋ในพี่น้อง บ่มีปูหมู่ปากหมู่เว้าพี่น้องเอ้ยครับ จูหน่อยๆ ครับผม ครับผม จูมกำลังงามครับผม งามครับผม อีกดอกครับ หน้าแหล่ครับ นี่พี่น้อง เห็ดตะเปาะตะแปะอยู่ครับ นี่ตัวนี้เฒ่าครับผม ครับ ดอกครับ ดอกครับผม กำลังเกิดเลยพี่น้อง ดอกบานหมดครับ ใหญ่ครับผม ดอกบักใหญ่เลยครับผม งามๆ อยู่ครับ แดงหลังซ้ำครับ ลุ้นกับพ่อบอมเตะไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิเต็มตาบ่มื้อนี้ ดอกบานก็มีแดงหลังซ้ำงามๆครับ หาเห็ดกระม่วนอยู่พี่น้อง ถ้าหมานครับผม ถ้าบ่หมานก็เมื่อยเมื่อยครับ จุ่มไปแถวเลยพี่น้อง อุ้ยขายาวครับ ขาสุดขาเลยครับ งามๆ สองสามดอกพี่น้อง งามครับ นี่แต่ดอกกำลังพอดีแกงครับผม ดอกงามงามครับ หนังเหล่ครับผม ตรงนี้แม่งกินครับเหลือเครื่องหนึ่งพี่น้องโอ้สีเต็มตาเลยพี่น้อง ที่จังได้สิมีกระตาใส่มานี่ครับ ตามาตาเดียวครับผม ลุ้นกันต่อครับผม แดงหลังซ้ำเขาคู่ครับผม ใหญ่ดีครับดอกนี้อู้พี่น้องจุ่มนี่ ออกเรียงกันดีครับครับกำลังดอกงามๆครับผม ทั้งจุ่มงามๆครับ ลุ้นต่อครับผม อู้พี่น้องตาบครับตาบ หัวตาบครับผม อุ้ยดอกใหญ่ดีครับ บานเพิ่งเครื่องอยู่พี่น้องหลังซ้ำครับ โอ้ ครับผม ดอกงามๆเลยครับ ขออนุญาตใส่ถุงพี่น้อง กำลังเป็นจีหน่อยๆพี่น้องงามหลายครับผม ดอกน้อยๆสวยๆครับ โกแดงแกงหวานอีกแล้วพี่น้อง งามครับ ดอกใหญ่ๆครับผม อีกดอกครับผม หลีอยู่ในป่าหกพี่น้อง เอาพี่น้อง โอ้พี่น้องฝนตกแห้งครับผม ฝนแห้งๆครับ คุณครับผม หาต่อไปบ่ได้ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องกลับบ้านนะครับผม เปียกเบิดครับ นะครับไปรุ่นไปสรุปกับพ่อบอมเต๊ะครับผม ว่าสิมานปานใดมื้อนี้ครับ หาต่อไปบ่ได้แล้วครับผม ฝนตกแห้งครับผม เอาครับ ไปถาสรุปกันครับ เอาพี่น้อง โอ้ยฝนก็ตกหลายครับผม เอาก็มาสรุปผลงานกับพ่อบอมเต๊ะครับผม นี่ครับผมหมานครับเตะก็ตาเลยครับ มีแต่เห็ดกอครับผมเห็ดลังเหล่จุงๆงามๆครับผม นี่เหลือกระตาครับผม ก็ใส่ถุงนะพี่น้อง ถุงก็มีแต่จุงครับจุงเห็ดกอครับผม เอาดอกหน่อยๆเพิ่นใส่ถุงเนาะครับเนาะแต่เพิ่นมุนเนาะครับเนาะ ครับหมานอยู่ครับ นี่หมานหลายเติบครับผม เห็ดปวกตาบดอกหนึงครับฝนก็ตกแห้งครับผม จังได๋กะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องฝนตกแห้งปิดคลิปก็ได้ ครับผม ก็ ขอขอบคุณพี่น้องครับผม ที่เขามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผมทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจครับ ครับ ขอฝากอีกคลิปหนึงครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอมเตะในเด้อพี่น้อง ก็มีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม มันๆครับมันๆโอ้ยฝนตกครับผม โอ้ย มีหมูมานำพี่น้อง ครับ พี่น้อง น้ำไหลทางเลยครับ ฝนแห้งหลายพี่น้อง น้ำไหลทางเลยครับ เอ้ย วันนี้ฝนแห้งครับผม